สวัสดีครับ ผมอาจารย์ anuchet khumtha จากวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ วันนี้จะมานำเสนอวิจัยสื่อ ชื่อสื่อว่าชุดสาธิตวิเคราะห์การจุดระเบิดในงานเครื่องยนต์แก๊สโซลีนสำหรับนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 สาขาช่างยนต์วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจครับ ที่มาและความสำคัญของงานวิจัยนี้นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในการสอนในรายวิชาของงานอุตสาหกรรมนะครับ ในงานช่างยนต์หรือในรายวิชาของเครื่องยนต์แก๊สโซลีนเองนั้น นักเรียนนักศึกษาจะต้องมีสื่อการสอน มีชุดสาธิตที่ได้เห็นสภาพจริงในการทำงานของการจุดระเบิดต่างๆนะครับ รวมถึงในการวิเคราะห์ปัญหาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ฉะนั้นผู้วิจัยจึงได้จัดทำสื่อชุดนี้ขึ้นมาเพื่อให้นักศึกษานั้นได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และก็ได้เห็นสภาพจริง และก็การวิเคราะห์ปัญหา และก็สามารถเก็บผลวิเคราะห์ในการประเมินการทำงาน การวิเคราะห์การทำงานของเครื่องยนต์ครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับ 1. เพื่อจัดทำและพัฒนาชุดสาธิตวิเคราะห์การจุดระเบิดในงานเครื่องยนต์แก๊สโซลีน 2. ประเมินประสิทธิภาพของสื่อชุดสาธิตวิเคราะห์การจุดระเบิดในงานเครื่องยนต์แก๊สโซลีน 3. ศึกษาความพึงพอใจเจตคติของนักศึกษาที่มีต่อชุดวิเคราะห์การจุดระเบิดของเครื่องยนต์แก๊สโซลีนครับ กลุ่มประชากรที่ใช้ในการทดลอง ได้แก่นักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจนะครับ กลุ่มตัวอย่างได้แก่ช่างยนต์นะครับ สาขาช่างยนต์ AU 102 จำนวน 17 คนครับ ในส่วนของแนวคิดและทฤษฎีหลักการเกี่ยวข้องของนวัตกรรมนะครับ อันนี้จะเป็นวงจรของการจุดระเบิดนะครับ สังเกตในวงจรนะครับ จะเริ่มในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ สวิตช์กุญแจ ไปที่คอยล์จุดระเบิด ไปที่จานจ่าย และก็จะไปที่หัวเทียนประจำสูบของเครื่องยนต์นะครับ เพื่อที่จะทำการจุดระเบิดในเครื่องยนต์ต่อไปครับ ขั้นตอนการพัฒนาสื่อนะครับ 1. ทำการวางแผนและก็ออกแบบชุดสาธิตวิเคราะห์การจุดระเบิดขึ้นมาใหม่นะครับ 2. สร้างชุดสาธิตขึ้นมานะครับ ให้แตกต่างไปจากเดิม สังเกตนะครับในภาพซ้ายมือนะครับ จะเป็นในส่วนของงานวิจัยในปีที่แล้วนะครับ จะเห็นว่ามีขนาดที่ใหญ่และก็น้ำหนักมากนะครับ และก็ได้พัฒนาในรูปภาพที่ขวามือนะครับ จะมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดนะครับ เหมาะสมกับการใช้งาน และก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับผม ส่วนประกอบและการใช้งานนะครับ ในส่วนของนวัตกรรม สังเกตนะครับในตำแหน่งที่ 1 2 จะเป็นช่องซ็อกเก็ตสำหรับเสียบหัวเทียนนะครับ 3 4 จะเป็นช่องแสดงสถานะไฟแรงสูง 5 จะเป็นสถานะไฟ power 6 จะเป็นสถานะปุ่มสำหรับปรับย่านนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ 1. สวมหัวเทียนนะครับ ลงไปในช่องซ็อกเก็ต 2. ปิดฝาครอบเพื่อความปลอดภัย 3. เสียบปลั๊กโดยใช้ไฟฟ้า 220 โวลต์นะครับ 4 นะครับ ปรับตัวปุ่ม power แล้วก็เลือกปรับย่านได้ตั้งแต่ 1,000 ถึง 6,000 นะครับ 5 บันทึกผลแล้วก็วิเคราะห์การทดลองครับ ต่อไปเป็นวิดีโอสาธิตการทำงานของ งานวิจัยครับ สวัสดีครับ มาพบกับนะครับการ ใช้งานนะครับชุดสาธิตระบบจุดระเบิดในเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับ ซึ่งเป็นผลงานวิจัยนะครับ ตอนนี้ผมได้ถอดนะครับหัวเทียนจากเครื่องยนต์เครื่องนี้ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมาทำการให้ดูนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ นี่เป็นหัวเทียนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเทสหัวเทียน2หัวนี้นะครับว่า ปกติอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็มาเสียบในช่องซ็อกเก็ตนะครับ แล้วก็ปิดฝาเพื่อความปลอดภัยนะครับ เสียบปลั๊ก นะครับ และก็เปิดสวิตช์ power นะครับ และก็ทำการเลือกนะครับในส่วนของความเร็วรอบ แล้วเราก็จะเห็นแสงไฟเห็นไหมฮะ และก็ ตรวจเช็คนะครับ วิเคราะห์ และก็สรุปผล อ้างอิงตามตารางรูปภาพนะครับ แล้วก็ปิดการใช้งานครับถอดปลั๊ก เพียงเท่านี้ครับ เงื่อนไขและข้อควรระวังในการใช้สื่อนวัตกรรม 1. มีความรอบคอบและความปลอดภัย 2. สังเกตและวิเคราะห์ผล 3. ไม่ควรใช้นานจนเกินไปจนเกิดความร้อน สังเกตในรูปภาพ2รูปภาพนี้นะครับ จะเป็นรูปภาพสำหรับงานวิเคราะห์หัวเทียนนะครับ มีทั้งสภาพปกติและผิดปกตินะครับ เอารูปภาพนี้ไปวิเคราะห์ครับ สรุปผลการใช้นวัตกรรมนะครับ ผู้เชี่ยวชาญทั้ง 5 คนมีความคิดเห็นต่อโครงสร้างชุดสาธิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบด้านการใช้งานนะครับ อยู่ในระดับมาก สามารถนำไปใช้เป็นชุดในการสื่อการสอนได้ ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อชุดสาธิตจำนวน 17 คน มีความคิดเห็นว่านะครับ มีการใช้งานได้ดีนะครับ ทั้งด้านการออกแบบโครงสร้างนะครับ การใช้งานด้านอื่นๆอยู่ในระดับมากนะครับ โดยใช้ทั้งแบบประเมินความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญ และแบบสอบถามความพึงพอใจของนักศึกษาอยู่ในระดับที่มากนะครับ และเหมาะสมสำหรับจะเป็นสื่อการสอนครับ ผู้วิจัยจึงขอจบการนำเสนองานวิจัยเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ